หลังหวยออกนะครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เจ๊หอยนะครับเป็นคนมีองค์นะครับงวดที่ผ่านมาให้สามตัวแตกนะครับสามตัวแตกสามตัวตรงแล้วก็สองตัวพร้อมนะครับเขียนให้แอดมินนะครับแอดมินก็ลงให้นะครับประมาณห้าหกมื้อก่อนหลังที่เลขสิออกไปแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเจ๊หอยสิมาบอกข่าวเด้อพี่น้องนะครับมาบอกข่าวแล้วก็สิมาเกินเกินไก่ไล่ความฝันนะครับความฝันฝันต่องวดนะครับฝันหลังจากที่ เลขออกแล้วนะครับเป็นแบบใดจังใดนะครับแล้วก็เจ๊หอยกสิมาบอกบุญน้ำนะครับกับพี่กับน้องสายบุญเด้อนะครับผมนะครับอ่ะครับเจ๊ครับเป็นจังไดความฝันในงวดต่องวดของเจ๊ในงวดนี้ฝันเราไปหรือบอจังใดบอกพี่บอกน้องมึง
ฝันแล้ว
ฝันต่องวดฝันต่อมือเลย
ฝันต่อฝันต่อมือเลยแต่เพิ่นจะบ่ทันบอกบอกตัวเลข
ครับ บบ ครับ
แต่เพียงเพิ่นมาอ่านซุ่นว่า
ครับ
สิบอกอยู่งวดหน้าเพิ่นว่าแต่ว่าให้หลวงปู่นี่ขึ้นมา
ครับ
ได้อยู่ทั้งเฮียนใหม่เพิ่นก่อนเพิ่นอยากได้รูปเหมือน
โอ้จะได้รูปหล่อรูปเหมือนรูปองค์ปู่บุญมา
เออ เออ
ครับ
หลวงพ่อบุญมา
ในในความฝันนั่น
ในความฝันนั่น
บัดนี้เจ๊หอยก็เลยอยากจะเฮ็ดตามความฝัน
เอออย่าเฮ็ดตามความฝัน
อ้าวแล้วมือได้สิเฮ็ดเหรอครับเจ
ว่าท่านหูว่าท่านหามื
แล้วท่านหามือแล้วได้แล้วยังครับหุ่นปูบัดทีนี้
อย่างย่างบ่ท่านใด
อ่านะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมสำหรับพี่น้องเฮาหลายท่านนะครับถ้าอยากจะ ร่วมบุญกับเจ๊หอยกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อครับผม
กับ เพิ่นอยากได้นั่นแม่ตะเคียนมุ่งอันหลังคากับเทปูนเพิ่นบ่ทันได้อยู่ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวนี้แล้วเพิ่นสิลุงเพิ่นว่า
อืมเพิ่นสิให้สามตัวตรงสามตัวแตกแบบนี้อีก
แบบนี้เพิ่นว่าความฝันนั่น
ในความฝันนะครับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีโชคกับเจ๊หอยนะครับในงวดที่ผ่านมาหรือบ่มีโชคก็ตามนะครับเห็นนะครับเห็นคลิปของแอดมินนะครับว่าเจ๊หอยเพิ่นให้ถืออีหลีนะครับผมนะครับบ่แม่นว่าตัวเลขนะครับออกแล้วเอามาลงเอามาคุยเอามาเว้าบ่แม่นครับผมสำหรับเจ๊หอยนี่ครับปีนึงนี่ผิดบ่ต่ำกว่าหกเที่ยนะครับหมดปีนี่ผิดหกเที่ยได้พี่น้องนะครับแสดงว่าถือตลอดแต่ว่าบ่ถือหลายบางเที่ยบอกคนถือแต่เจ้าของบ่ถือนะครับเพราะว่าผู้เพิ่นที่เป็นสะพานส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยถือแล้วก็ถึงเล่นก็บ่ถือนะครับเพราะว่าบอกคนหมดปีบอกถือแต่ซื้อเจ้าของซื้อหมดปีก็ถือบ่หลายเนาะเจ้เนาะ
ก็บ่ถูกแม่นแม่น
ครับผมนะครับนี่ก็คือว่าจะได้ล่ะครับสิว่าจะได้ล่ะครับเพราะว่าคนมีเส้นคนมีองค์เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าหม่องที่อยู่นั่นเพิ่นว่าเป็นเวียงวังแต่เก่าแต่
หม่องปู่บุญมาบ่คือหม่องใดครับ
หม่องที่เฮียนที่เฮียนไปปลูกใหม่นั่นนะเพิ่นว่ามัน้เป็นที่
โอ อยู่สวนนั่น
อยู่สวนเพิ่น
เอาคนชิงลุกเลยครับผม
เพิ่นเพิ่นนั่งเบิ่งว่ามันเป็นเวียงวังแต่เก่า
ครับ
นั่น
เป็นวังเป็นเมืองเป็นเวียงเก่า
เออเป็นเมืองแต่เก่าแต่ก่อนนะ
ครับอืม
เพิ่นก็เลยอยากมา สิให้ชาวบ้านนี่ลุงเรื่องคือกันจังซี่นะคือคือสมัยแต่ก่อนหม่องนี้มันเป็นที่ที่
ครับ
ที่ชาวบ้านชาวเมืองอยู่แต่ก่อนแต่เก่าน่ะนะเพิ่นสิให้มันลุ่งคือเป็นเมืองแต่เก่าจังซี่นะ
ครับ โอ
ชาว้บ้านเฮานี่อยู่ในบริเวณชาวบ้านเฮานี่
อ๋อนะครับเรื่องทั้งเรื่องความเป็นมาในความฝันนะครับว่าเจหอยนะครับอยู่ที่
ในความฝัน แต่
ทุ่งนาของเถียงนาเนาะนะครับอยู่หม่องเถียงนาที่เจหอยไปนอนนะครับเพิ่นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นบ้านเมืองเวียงเก่า
นะ นะ แม่น
นะครับเป็นผู้บ้านผู้เมืองเก่านะครับ
ผู้บ้านผู้เมืองเก่าแต่ไปอยู่ถึกหม่องเพิ่นว่า
ไปอยู่ถึกหม่องไปอยู่ถึกหม่องเจ้าหม่องที่หม่องนายเพิ่น
เออ เออเออก็เลยเพิ่นสิพา
ถ้าเฮ็ดภาษาง
กันเฮ็ดพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นอยากขึ้นมานี่เฮ็ดอยากสร้างอยากเฮ็ดของให้มันแล้ว
เพิ่นสิสร้างหยังแน่ครับเจ
คือว่า เพิ่นสิสร้างโบสถ์เพิ่นบอกว่า
สร้างโบสถ์
ก็สร้างที่หลวงพ่อนี่ก็ได้สร้างมาแล้วแม่นบ่
ครับ
เออชาวบ้านพากันเฮ็ดแม่นบ่
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านให้แล้วแล้ว
เออเฮ็ดเฮียนให้ซ่านให้แล้วแล้วแต่บ่มีรูปแต่แค่รูปเหมือน
รูปเหมือนมีแต่รูปเหมือนน้อยๆ
กับกับหลังคาที่เพิ่นเฮ็ดมาน่ะมันผิดเพิ่นวางสิหลังคาหลวงปู่อุดมมัน
อืม โอ
มันเฮ็ดแบบซ่านเฮียนคน
้ เฮ็ดเป็นคือบ้านคน
มันบ่แม่นของเออ
บ่เป็นคือศาล
มันว่าเป็นคือศาลแล้วเพิ่นบ่อยากได้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไหมเพิ่นว่า
อืม เอา เอาก็สิแก้ไข
อยากได้ไหมก็สิแก้ให้ตัวจันถือก็เลยวางสิ
อ่านะครับผมเด้อนะครับ ปู่หลวงอุดมเฮานะครับ
แต่ว่าอยากสร้างเป็นสะพานบุญนี่อยากแห้งอยากสร้างแห้ง
อยากสร้างอันใดอยากบอกพี่น้องเมืองครับเจหอยครับพี่น้องเพิ่นมีกำลังแรงนะครับอยากจะร่วมบุญ
ก็อยากสร้างอันแม่ตะเคียนนั่นก่อนเพิ่นบ่มีโฮม
อยากเฮ็ดเพิกเฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิงเป็นโล่งคล้ายๆเป็นหม่องเก็บหม่องอิหยังหม่องคือโล่งสร้างอะเนาะ
หมองเพิ่น แม่นเพิ่นอยากอยู่จังซั่นเออมีอันตัวนี้เพิ่นก็อยู่อันเป็นผาสะแลม
มีสารไทยมีเหล็กดีๆแข็งแรง ครับอยากเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้เนาะ
เพิ่นเออแม่นอยากเอาลูกอันก็เพราะว่า ตั้งใต้ก็มีแต่ขี้ดินโอบเพิ่นไว้
ครับ
บ่มีคนสิรักษาเพิ่นก็เลยมาเข้าความฝัน
ครับ
ว่าแม่อยากอยู่แห้ง
ครับโอ้นะครับ
ความฝันเพิ่นนั่น
ในความฝันของเจ
แต่ว่าเออ อ่านปีอ่านอายุเจ้าหาสิบสองหาสิบสามนี่เจ้าสิได้ภาพหมู่เพิ่นอ่านสายบุญมาเฮ็ดให้เพิ่นวางสีนะความฝันน่ะนะ
ครับเอ้า
ในความฝันน่ะ
เจอายุเท่าไหร่ขออนุญาตสอบถามเดี๋ยวบอกเพื่อพี่น้อง
หาสิบสองปีนี้
เอาตัวเลขตัวแรกเด้อพี่น้องหาสองหาสองจดไว้ นะครับ
หาสิบสองปีเพิ่นว่าสิพาชาวบ้านนี่ลุงเรื่องเพิ่นว่าให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นว่านะให้สร้างให้แปลง
อืม ครับ อ่าตัวเลข
เพิ่นเว้านะ
สำหรับตัวเลขในใจของเจ๊หอยต่องวดนี่ยังบ่ทันมีแม่นบ่ครับ
บ่บ่ว่าท่านมี
อ่ะให้พี่น้องเฮาสุผู้สุท่านที่ติดตามเจ๊หอยและทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามเด้อให้พิมพ์คำว่า
แต่
รอไว้นะครับรอไว้เลย
แต่แต่เพิ่นขึ้นมาที่ที่เรียนนั่นก็ดังแม่นบ่
ครับผม
แต่มาจะงักไว้คือว่า แบบว่าจังไดล่ะมันบ่ถือกันจังซี่นะ
ครับมันปฏิปทามันหลายทาง
พวกพวกสายบุญนี่มันบ่แม่นสายบุญแท้
ครับสายสายแสวง
แม่นที่สายบุญแท้เพิ่นก็เลยว่างดงดไปก่อนเพิ่นว่าบ่เราบ่พอใจจังซี่นะ
อื
เราบ่พอใจที่สิเฮ็ดขึ้นมานี่คือว่า
ม
แบบจังได๋จะเว้าออกเนาะแม่นบ่เว้าออก
มันทุกอย่างมันก็มีผลประโยชน์เกิดขึ้นร่วม
แม่นแต่ว่าในใจนี่สิบ่มีผลประโยชน์แจ๊กน้อยคือว่าอยากสร้างอย่างเดียวเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีผลประโยชน์และมีปัญหา ครับ อยากสร้าง
ตั้งใจอยากสร้างอย่างเดียวเลย
ครับอยากสร้างอยากเห็นเป็นรูปธรรม
แม่นลูกกระทำขึ้นมาจังซี่น่ะ
ครับ
อยากให้เห็นเป็นช่องจังสั้นจังซี่เออนี่คือได้สร้างขึ้นมาแล้วให้มันเป็นแบบนี้นะ บ่อยากว่าเอาว่างข้างๆค่าๆไว้คือจัง ที่เฮ็ดมาเที่ยก่อนนะ
ครับผมนะครับผมนะครับในฐานะแอดมินคนกับสร้างนะครับก็จะขอเป็นสะพานบุญ
กระดังมาได้สองปีสามปีแล้วแม่นบ่
ครับแม่นหลายปี
เพิ่นว่าเพิ่นสิดังอีกคือเทียนหนึ่ง
พอสิกลับมาขึ้น
อีก เพิ่นสิกลับมาคืนคือว่า
มาโปรดภายลูกหลาน
แม่นว่า เดือนเพิ่นที่ขึ้นมานี่คือ เดือนสิงหาแม่นบ่
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็เพิ่นบอกว่าเลขเก้าลูกนั่นได้ตัวใดก็คือซื้อเอานั่นล่ะเพิ่นก็มาบอกตัวนั่นล่ะ
ตามที่ผมจำบ่ผิดเด้อขันมือที่ขึ้นของเปลี่ยนตะเคียนก็คือมือเขาขึ้นศาล
ขึ้นนั่นน่ะ เออมือขึ้นกัน
ขึ้นศาลวันที่เก้าเดือนเก้าเดือนสิงหาปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ก็จำพศไปได้สองปีหลังหรือสามปีหลังนะครับ
แล้ว เดือนสิงหา เออแล้วก็
เพราะว่ามื้อนั้นเดี๋ยวสร้างมาแห่หมดบาท
แม่นสร้างให้เมิดบ้านขึ้นเพิ่นมาบ้านนี้ก็มาถิ่มมาควงเพิ่นไว้แม่นบ่
ครับ ครับ
เฮ็ดเพิ่นคือว่าบ่ถึกแล้วก็ถิ่มเพิ่นควงเพิ่นจังซี่นะเพิ่นก็เลยเป็นไม้เป็นขอน
เป็นไม้เป็นขอน เพิ่นก็บ่อยากอันนี้เนาะเพิ่นก็เจ็บเพิ่นก็ปวดเพิ่นก็ร้อนเพิ่นก็หนาว
เออเพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็คือคนนั่นล่ะ
คือคนลูกหลานบ่เหลียวแลแง่งๆเพิ่นก็
ลูกหลานแม่น
น้อยใจก็เลยมาซื้อทางเจ๊หอย
น้อยใจ
ส่วนเจ๊หอยเนี่ยเพิ่นก็ดูแลของเพิ่นอยู่ดอกครับแต่ก็ดูแลในในความอัตภาพของเพิ่นเนาะ
ในความที่ แม่ในความที่บ่มีหยังแม่นบ่
เฮาก็มีในทุนเฮาสิดูแลหยังครับก็อยากจะบอกบุญถึงพี่ถึงน้องเด้อสำหรับญาติธรรมนะครับ
เพิ่นว่าถ้าได้แล้วนี่ ลูกหลานนี่สิมีแต่มีมีเพิ่นว่าสิขึ้นไปเลยเพิ่นว่า
ครับผมพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมเป็นสะพานบุญนะครับก็สามารถโทรไปหาเบอร์เจ๊หอยโดยตรงเด้อบ่ต้องโทรมาแอดมินนะครับผมเบอร์เจ๊หอยก็คือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับที่แอดมินขึ้นให้นะครับผมก็สามารถโทรไปนะครับปรึกษาถามข่าวได้
แต่แต่แต่ว่า แต่ว่าอันถ้าไล่ไปบ่ฮู้
ครับอย่าไล่เด้อเจ๊เราบ่ฮู้ไล่
บ่ฮู้อ่านบ่ฮู้ตอบ
ครับบ่ฮู้อ่านบ่ฮู้ตอบนะครับเอาแต่โทรครับโทรกับเว้านำได้อยู่แต่ก็อย่าโทรมาทีหลายเด้อให้เวลาเจนำแน่
คนโง่เนาะ เว้านั่น โทรเว้านำได้อยู่แต่ว่าสิไล่ไปนี่บ่ฮู้อ่านบ่ฮู้บ่ฮู้เฮ็ดหยัง
มีคนโทรมาหลายเลยติเจ๊หอยลงมาคลิปมาส่ง
มีคนคนอันไล่มาน่ะหลายแฮงแต่ว่าบ่ฮู้เฮ็ด
ครับ บ่เฮ็ดแต่คนโทรนี่ก็โทรมาแน่
โทรมาอยู่
ครับผม
แต่ว่าหลายแต่ไล่มาปึ้งแป้งแป้งปังปึ้งแป้งแต่บ่ฮู้กดออกบ่ฮู้กดรับ
ครับเพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่สะดวกที่จะอันนี้เนาะเพิ่นก็บันทึกเบอร์ไว้เมื่อขึ้นเบอร์ไลน์ อ่ะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดนะครับผมถ้าเกิดว่าบุญกุศลการสร้างครั้งนี้นะครับผมถ้าหากว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมนะครับผมนะครับปฏิสังขรณ์นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็สามารถประสานงานมาทางเจ๊หอยได้เบอร์โทรเฮาที่ขึ้นอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมให้โทรไปติดต่อผ่านทางเจ๊หอยโดยตรงนะครับบ่ต้องผ่านมาทางมินเด้อเพราะว่าให้เจ๊หอยเป็นผู้ประสานงานนะครับในการที่จะบอกบุญนะครับสร้างแปลงเอียงต่างๆนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้เจ๊หอยก็ยังบ่ทันมีแนวทาง เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามือที่ถวายปู่อาจจะมีแนวทางและก็จะมีน่าจะมีร่างทรงมาด้วยนะครับมีคนมาทำพิธีนำเนาะ
แม่น บ่แม่นร่างทรง
เพิ่นเป็นแม่แบบใดแม่ขาว
เพิ่นเป็นแม่ขาวธรรมดาคือว่าเพิ่นสื่อสารกันได้จังซี่นะเพิ่นบ่ได้มาเข้างักๆเงือกๆได้เพิ่นสิยืนจิตนิ่ง
แม่จำศีล อ๋อซื้อทางจิต อ๋อ อืม
แล้วก็เว้าออกมาเว้ามาบ่มีคนถามเพิ่นสิเว้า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 ออกเลย
บอกตรงจิตตรงใจเลย
เว้าตรงจิตตรงใจเลย
อ้าวนะครับมื้อนั้น
เพิ่นเว้ามาจังใดก็คนแม่ขาวก็สิสื่อให้เฮาฟังจังซี่นะเฮาสิเป็นคนสื่อสื่อให้
ครับเดี๋ยว
กับอีกคนหนึ่งนะนะ
เดี๋ยวได้มือจะได้ถามแม่ขาวก็เนาะถ้าเกิดแม่ขาวเพิ่นว่าเพิ่นได้มือจะได้แอดมินก็จะ
ถามแม่ขาวก่อนเพิ่นว่ามือ
ไปแจ้งให้ทีนึง
สิไปหับเพิ่นเออไป
ครับผมนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่านะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับผมนะครับหลายท่านที่เข้ามาบางท่านก็
แม่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเจ๊หอยก็ยังเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับตัวเลขทุกตัวก็ยังคงมีสิทธิ์เข้าและก็ยังคงมีสิทธิ์หลุดนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับต้องขอบคุณเจ๊หอยหลายๆนะครับที่ได้ให้มาแบ่งปันแนวทางแล้วก็ให้บอกบุญกับพี่กับน้องนะครับผมขอบคุณเจ๊หอยหลายๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ